ไทโส้สวัสดีครับ ที่มาเคลียร์ไอ้ราคาตัวตีเพียงเพียงเพียงนี่ใช่ไหม
นี่ให้มันรู้เรื่องไปเลยพี่
ให้มันจบไปงานในงานสุดท้ายแล้วผมวันนี้ ว่าเริ่มปวดหัวแล้ว <laughs> เอา ขึ้นไป พ่อขึ้นไป
ล่าสุดต้องขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อ
ครับผม
เกิดอะไรขึ้น
อ่ะก็ โอ้แต่แล้วตัดเลย
ตัดแล้ว
เดี๋ยวเอาคนตีก่อน คอนตีไปดิคอนตี
เห็นลาบี
อยู่อยู่ภูพาน
เดี๋ยว
เลยไหมยาวเลย
เอาเดี๋ยว มาเดี๋ยวตัดแผ่นที่มันยื่นออกมาไอ้นะ ที่มันตีปังปังปังแล้ว เคลียร์มาจบก่อน อ่าโอเค
อ๋อข้างบนนี้ต้องผ่าด้วย ผ่าสองจุดใช่ไหม
ตรงไหน
ข้างบน
ไม่ต้อง
ข้างไปเลย
เราข้ามข้าม ยิงเลยทีนี้ ยิงเลยหนึ่งตัว สองตัว
โอเค เอาไปเลย
มันมีก้ามปูอยู่นะ
มีอยู่นะ
ใช่ไหม
เอามา
ที่เห็นอยู่ใช้เลย
ใช้เป็นจามปูเลยเนาะ
ล้างอ่ะโอเคไปเลย โอเค เดี๋ยวนัดนัดกัน
ตอนนี้ งานเดินต่อเนื่องนะทุกท่านนะครับตอนนี้ก็
โอเค
พี่บ่าวกับคุณพ่อก็จะทำการ ขึ้นไปตัดหลังคานะฮะในส่วนที่มันยื่นออกมาไม่สวยนะครับ แล้วก็ที่มันดังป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 ังนะตอนนี้พี่บ่าวก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับจะขึ้นไปจัดการนะครับก็ให้มันเรียบร้อย ส่วน อีกฝั่งหนึ่งก็จะลุย เคลียร์ไฟนะ ขยับเข้ามานะครับเข้าสู่ความเป็นจริงแล้วทุกท่าน ตัวยึดท่อแนวมาด้านนี้ตัวนะฮะ นี้ก็ จบนะครับจบแล้วนะครับก็เหลือแค่ด้าน
นี่ก็ตีบ้าฟังเหรอ
ในด้านในนิดเดียวที่จะเข้าตู้คอนเทนเนอร์เนาะโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
เอาเลย มา นี่
เอาพี่
ตรงอ่ะตรงอ่ะเลย ไอ้ตรงอ่ะ
เจอไม่น้องบ้าง
เนาะ นี่
วันดีเต้าเลย
มันก็ตอนเละ
เล่นกันเลย
ไปตาบอกเขา หันดีหันดี เฮ้ยเฮ้ย
ระ
เอาไม่จิกไม่จิกนะไม่จิก
เมจิก
เออถ้ามันดูดีพ่อโทรมาแล้ว
เออกะเบิ่งเอาเด้อพ่อเด้อ
หาแล้วครับด้วย
ดูเอาดูเอาเอาโทษเด้ออึ๊บ
เอ้ย
อื้อไปเลย
บานมือบานมือพอ
เอาเอาแนวทาบพร้อมบ่
เออ
อึ๊บ
พอขึ้นมาก็ไม่ได้เนี่ย
ได้ตอนพ่อขึ้นมาปุ๊บก็รีบทำดีเลย
เออทำได้
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อหาเล็กให้ก่อน
นะเพชรนะเพชรนะเพชรมันนะ
นี่บ่
นะเพชรเบาๆนะ เพชรมาเลยเพชรมาเลย เออเออ
อ่ะบาดมือเด้อ ลืมเลยลืม
ไปเจ้า
ไหน
โอ้
สวยสวย
ไม่รู้นี่ก็ที่มีเพื่อนได้ยุ่ง อุ้ยตุ้ย เออสวยอ่ะ
เอาลูกหมูไปแล้วเนาะเดี๋ยวให้ไปตัด
เอาเอา เอาเจ้าขึ้นมาเอา
ก้อนนี้หมดแล้ว เอาไปชาร์จไว้อีก
เยี่ยม
รู้ที่ชาร์จอยู่ไหน
โอ้ จบ นี่เรื่องนี้เยอะเลย นะเดี๋ยวเหลือเดี๋ยว ล่างนี่คือว่า เดี๋ยวลื่นด้าน นิดเดียว โอ้ยจากที่โดนงานโอ้ยวันนี้งานคนนี้ผมดูดูไม่ได้เลย วันนี้ดูได้อยู่นี่ งานอยู่คนนี้ผมดูได้อยู่
ครับ
ฝั่งคนคนดูไม่ได้คน ไปเที่ยวผ่านอยู่
โอ้สวยแล้วสวยแล้ว
สวย จามัน
สวยเลยเพชรเอา
ลิ้นนี่นะพอแล้วในมุมนี้
ลงต่ำๆก่อน
ฮะ ลื้อบ่ลื้อกันเนาะ ลื้อได้บ่ทำไมเนี่ย
ตัดท่อ
บ่ลื้อได้บ่เนี่ยตัดบ่เนี่ย เดียวเนี่ย
ลื้อลื้อก่อนครับ
เดี๋ยวลื้อ
ครับจืด
อ่ะเดี๋ยวลื้อเลย
พอดี
เออ ลื้อนะเนี่ย
มันเป็น
จบครับผม ไม่มีกระพือแล้วนะครับผมไม่มีตีปึ้งปังปึ้งปังแล้วนะครับ เดี๋ยวลื้อลงน้ำมันเลย แต่เมื่อวานผมไม่เสร็จคนเดียวรับผิดชอบตรงนี้ วันนี้จบเลย
ห้าเซนห้าเซน เสร็จหรือยังขอลูกหมูหน่อย
เอาเลย เอาเดียวเดียวเอาไปเลย เหลือข้างหน้าครับเหลือข้างหน้านิดเดียว อันนี้สวยแล้ว แต่เมื่อวานทำเสร็จผม
เหรอ
อืม
อ๋อเจ๊ทันอยู่
ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้เนาะ
มีตัวต่ออยู่ไหมเนี่ย ตัวต่อไม่มีเนาะตัวตรงเนาะเอาตัวงอก็ได้ ตัวงอแล้วก็แทงเข้าไปในนั้นได้อยู่ อ่ะนี่ด้วย ประมาณแค่นี้
โอเคเดี๋ยวเอามา
โอเคเห็นนะ
ไปเติมหรอ
มีตัวงอเป็นที่เราตัดก็ต่อ
ฮะ
ตัว
เดี๋ยว
ตัวนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยว
เหมือนจะ
เดี๋ยวหน้าบอก เดี๋ยวหน้าห้องอ่ะ เต้เลยเออ เต้
ขึ้นขึ้นเลย
เฮ้ย
ตัวไว้สายอะไร สีอะไร
สี สี แดง เล็กแดงใหญ่ แล้วก็
แดงเล็กแดงใหญ่
ครับผม เดี๋ยวเหลืออีกขนาดนี้เดียวใช่ไหม
แล้วก็ฟ้าแล้วก็ดำ
ก็จบงานราคาแล้วนะครับผมราคาจบแล้ว เอฟ ซี ไม่มีเสียงตีแรงนะบอบไม่มีแล้วครับผม รอครับรอสวัสดีครับ